วิเคราะห์บอลเต็งทีเด็ดบอลสเต็ป3ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายน 68 ถ้าใครอยากเจี๊ยบมากกว่าเจ๊งกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามชมช่องป๋าเจมส์บอลเพลิงไหมครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลการลงทุนดีๆแบบนี้ทุกวันฮะ ก่อนอื่นครับขออัปเดตผลการ หน้าช่องของป๋าเจมส์วันที่ 15 พฤศจิกายนหน่อยครับคู่แรกป๋าเจมส์ให้ตุรกีไปขออภัยจริงเสมอ โอ้โห น่าเกลียดมาก คู่ที่2ครับป๋าเจมส์ให้อยู่ต่อสวิสไปก็คู่นี้กินครับ แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นคู่ที่น่าเกลียดอีกคู่หนึ่งครับเดนมาร์กปล่อยแฮนด์ครับ โอ้โห ก็ตาย2เสีย1ครับ ขออภัยจริงๆฮะ แต่ ไม่เป็นไรครับป๋าเจมส์ขอแก้ตัวอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่ะมาแก้ตัววันที่ 17 ครับ คู่แรกมอนเตเนโกรกับโครเอเชีย คู่ที่2มอลตากับโปแลนด์ครับ คู่สุดท้ายฮอลแลนด์กับลิทัวเนีย ทั้ง3คู่ครับเตะกันตอน 2:45 บ้านเราฮะ เรามาชมสถิติของคู่แรกกันเลยดีกว่าครับ โครเอเชียครับชนะ มอนเตเนโกรในการเตะครั้งเดียวที่เจอกันมาครับ 4-0 แล้วก็มาดูฟอร์มของโครเอเชียครับ วันนี้ขออนุญาตไปไวนิดนึงนะฮะ 5 นัดล่าสุดครับมอนเตเนโกรชนะ 2 แล้วก็แพ้ 3 เกมครับ โดย 2 นัดล่าสุดครับชนะยิบรอตตาแล้วก็ชนะลิเกนสไตน์มาฮะ ส่วน 3 เกมที่เล่นใน รอบคัดเลือกโซนยุโรปนี่ถือว่าแพ้หมดครับ แพ้แฟโรแพ้โครเอเชีย และแพ้เช็กมา ส่วนฟอร์มการเล่นในบ้านของมอนเตเนโกรฮะ 5 นัด10 นัดครับชนะ 5 เสมอ 1 และแพ้ 4 ฮะ ก็ ล่าสุดครับชนะลิเกนสไตน์แพ้เช็ก เสมออาร์เมเนียครับชนะแฟโรชนะยิบรอตาก็ถือว่าเกมในบ้านค่อนข้าง 50-50 พอไว้ใจได้บ้างครับ ส่วนฟอร์มการเล่นของโครเอเชียครับ 5 นัดโดยรวมฮะ ชนะ 4 เสมอ 1 และยังไม่แพ้ใครเลยดีกว่า โอ้โห โคตรแจ่มนะช่วงนี้ ชนะแฟโรครับ ชนะยิบรอตาเสมอเช็คฮะ แล้วก็ชนะมอนเตเนโกร แต่วันนี้ครับเขาต้องมาเยือนมอนเตเนโกรฮะ เรามาดูฟอร์มการเล่น 10 เกมในเกมเยือนของโครเอเชียครับเสมอชนะ 4 เสมอ 2 และแพ้ 4 ครับ โดยนัดล่าสุดครับไปเยือนเช็คเสมอ แล้วก็ไปเยือนแฟโรชนะมา 1-0 ครับ ส่วนก่อนหน้านั้นก็จะเป็นบอลยูฟ่าเนชั่นก็ทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคฮะ อยู่ในกลุ่มน่ากลัวมีทั้งฝรั่งเศสมีทั้งโปรตุเกสแต่ก็ ผลงานโดยรวมเกมเยือนถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่เช่นกันครับ ทีนี้เรามาดูตารางคะแนนกันบ้างครับ เจ้าบ้านอย่างมอนเตเนโกรครับอยู่อันดับ4ฮะแข่ง7ชนะ3แพ้4แล้วก็ยิง6ครับเสีย14มีอยู่9แต้มครับ ส่วนโครเอเชียครับอยู่อันดับ1ครับยิง7แข่ง7ชนะ6เสมอ1ยิง23เสีย2และมี19คะแนน โครเอเชียนั้นถือว่าทิ้งที่2อย่างเช็คขาดร้อยเรียบร้อยครับส่วนมอนเตเนโกรฮะถ้าเกมนี้ชนะเขาจะมี12แต้มซึ่งก็จะเท่ากับที่3ครับ แต่ดูอาจจะยากนิดนึงที่จะ ชนะโครเอเชียได้ แต่ถ้าโครเอเชียไม่เอาตัวจริงลงก็อาจจะเป็นไปได้เนาะ <laughs> นี้ พูดกันในหลักความจริงก็แต่ก็คงยากครับ มาดูราคาน้ำกันดีกว่าฮะก่อนหน้านี้ครับ ราคาเปิดมาที่ลูกครึ่งควบ2 -10 ครับณปัจจุบันฮะ ไม่มีแล้วครับราคาลูกครึ่งควบ2ตอนนี้ส่วนใหญ่เปิดลูกครึ่ง เป็นลูกครึ่ง-10ซะด้วยซ้ำไหลประมาณ3กิกดีกว่าบางสำนักเปิดลูกควบก็มีนะเพราะฉะนั้นถือว่าคนโดยรวมเชื่อว่ามอนเตเนโกรน่าจะแพ้ไม่ขาดนั่นเองฮะ โอเคครับทีนี้เรามาดูราคาหน้างานกันครับโครเอเชียเปิดต่อเหลือแค่ ลูกครึ่งไอ้ลูกควบขาวแล้วครับ น้ำอยู่ที่86ฮะถ้าอยู่รองจะได้น้ำ-95แล้วก็อีกราคาทางเลือกครับเป็นลูกครึ่ง-5อยู่ต่อจะได้น้ำ-89ครับถ้าอยู่รองได้น้ำ78จากการวิเคราะห์ของโปรเจมส์ครับแม้ว่ามอนเตเนโกรจะสู้โครเอเชียไม่ได้ ขุมกำลังสู้โครเอเชียไม่ได้ครับแต่ว่า มอนเตเนโกรเล่นในบ้านก็ถือว่าโอเคแม้เขาจะเจอทีมที่ไม่ค่อยแข็งในบ้านที่ผ่านมา แต่ว่าเกมนี้ครับโครเอเชียก็ทิ้งอันดับ2ไปค่อนข้างเยอะมากแล้วก็อาจจะมีการพักตัวจริงเพื่อไปเล่นลีกของตัว ลีกของนักกีฬาเองอะฮะอาจจะต้องมีการถนอมตัวครับโค้ช แล้วก็เลยเชื่อว่า ทิศทางของน้ำมันยังมาทางมอนเตเนโกรอีกก็เลยเชื่อว่าโครเอเชียน่าจะชนะไม่ขาดนั่นเองฮะ เพราะฉะนั้นครับคู่นี้ฮะ ขอให้เน้นๆลองไปดีกว่า ลองไปเลยเน้นๆ เอาลูกครึ่งนะโอ้ยน้ำกำลังสวยเลย เกือบ80นะ โอเคครับนั่นก็คือคู่ที่1ฮะ ใครชอบมอนเตเนโกรกด1ครับใครชอบโครเอเชียกด2แล้วก็ป๋าเจมส์ครับเช่นเคยขอฝากผลงานกลุ่ม VIP ไว้หน่อยฮะ กลุ่ม VIP ครับมีเซียนหลายท่านครับที่คอยหมุนเวียนมาแจกจ่ายทีเด็ดกันทุกวันฮะจะมากจะน้อย แต่บวกกันทุกวันครับ แล้วก็ถ้าใคร อยากจะเข้ามาชมอยากจะเข้ามาลองรับผลงานของเซียนแต่ละท่านครับทักทายป๋าเจมมาได้ที่ LINE แอดนี้เลยนะฮะ JAM 88 มีแอดนำหน้าครับ หรืออีกช่องทางครับ กดลิงก์หมุดในคอมเมนต์มาได้เช่นกันฮะ เดี๋ยวมันเด้งไปที่ LINE แอดป๋าเจมส์เลยครับ แล้วเราไปคุยกันต่อตรงนั้นเนาะ โอเคครับ นั่นก็คือข้อไม่ได้คู่ที่ 1 ผ่านไปคู่ที่ 2 ครับ คู่นี้พบกันมาครั้งเดียวเช่นกันครับ เป็นฝ่ายโปแลนด์เปิดบ้านชนะมอลต้ามา 2-0 ครับ มาดูฟอร์มของมอลต้ากันดีกว่าฮะ ล่าสุด 5 นัดครับ ชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมครับ เกมสุดท้ายครับ ไปทำพระผ่าคว่ำครับ ฟินแลนด์ต่อลูกควบ มอลต้าไปเยือนครับ ชนะมา เอาและเกมนี้จะเล่นในบ้านนะฮะ แต่ว่าผลงานโดยรวมก็ถือว่าไม่ค่อยดีครับ มีชนะในเกมกระชับมิตรกับซานมาริโนมาแค่เกมหนึ่งนอกนั้นถือว่าแพ้ทุกเกมฮะ มีเสมอลิทัวเนียเกมหนึ่ง โอเค ทีนี้เรามาดูฟอร์มของมอลต้าในรังของตัวเองครับ 10 เกมในรังของมอลต้าครับ ชนะ 3 เสมอ 4 แล้วก็แพ้ 3 ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะฮะ โดยนัดล่าสุดครับเล่นในบ้านแพ้บอสเนียมา 4-0 เอ้ย 4-1 ครับ แพ้ฮอลแลนด์ 4-0 ชนะซานมาริโน 3-1 ครับ เสมอลิทัวเนีย แพ้ฟินแลนด์ ก็ ถือว่า ผลงานดูรวมๆไม่ได้แย่มากครับ แต่ว่า ถือว่าไม่ได้ดีฮะ แล้ววันนี้มาเจอโปแลนด์ที่ทีมที่แข็งกว่าพอสมควร จะทำได้หรือเปล่า เราคอยชมข้อมูลต่อไปครับ 5 นัดโดยรวมของโปแลนด์ครับ ชนะ 3 เสมอ 2 และไม่เคยแพ้ใครครับช่วงหลังนี้ โดยนัดล่าสุดครับ เปิดบ้านเสมอฮอลแลนด์มา 1-1 ครับ ไปเยือนลิทัวเนียชนะ 2-0 เปิดบ้านชนะนิวซีแลนด์ 1-0 ครับ เปิดบ้านชนะฟินแลนด์ 3-1 ฮะ ส่วนฟอร์มเกมเยือนของโปแลนด์ครับ 10 นัดล่าสุดฮะ ชนะ 3 เสมอ 2 และแพ้ 5 ดูเหมือนจะไม่ดีนะ แต่ถ้าเรามองลงไปลึกๆครับ ที่ โอเค เอาที่เขาชนะก่อนชนะลิทัวเนียถือว่าตามเกรดครับ ส่วนที่เขาแพ้กับเสมอถือว่าไม่น่าเกลียดสักเท่าไหร่นะ แพ้โครเอเชีย แพ้โปรตุเกสครับ แพ้ฟินแลนด์ เสมอฮอลแลนด์ด้วยก็ถือว่าเจอทีมค่อนข้างใหญ่กว่าของโปแลนด์แล้วไปเล่นในบ้านไปเล่นในบ้านชาวบ้านเขาก็ ถือว่าไม่ได้แย่สักเท่าไหร่ ถ้าเรามองลึกลงไปใน detail นะฮะ ทีนี้เรามาดูข้อมูลของตารางคะแนนกันดีกว่าครับ ว่าเกมนี้น่าจะเอาไม่เอานะฮะ มอลต้าครับอยู่อันดับ 4 แข่ง 7 ครับ ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 4 ครับ ยิง 2 ฮะเสีย 16 มี 5 แต้ม ส่วนโปแลนด์ผู้มาเยือนครับ แข่ง 7 ฮะ ชนะ 4 ครับ เสมอ 2 แพ้ 1 ยิง 15 เสีย 5 มี 14 แต้มครับ ส่วนเกมนี้ฮะถ้าโปแลนด์ชนะจะขึ้นมามี 17 แต้มเท่ากับฮอลแลนด์ ส่วนฮอลแลนด์ครับจะเจอกับลิทัวเนียในเกม วันเดียวกันนี่แหละครับเตะกันตอน 2:45 แค่ฮอลแลนด์ชนะก็อาจจะขึ้นมาเป็น18แต้มละ ก็เพราะฉะนั้นโปแลนด์คิดว่ายังไงก็ไม่ทันฮะ ถึงฮอลแลนด์แพ้ก็ยังอยู่17แต้มโปแลนด์ต้องยิงกี่ลูกอ่ะนี่6นี่19เท่ากับต้องยิง14ลูกจะขึ้นมาเป็นที่1ก็คิดว่าคงจะยากหน่อยครับ แล้วมอนต้าครับมีกำลังใจเกมที่แล้วไปเยือนฟินแลนด์มากดมา3คะแนนเต็ม ก็ไม่รู้ครับเดี๋ยวมาดูแต้มต่ออีกทีแล้วก็น้ำแล้วค่อยตัดสินใจกันหน้าสุดท้ายครับ แน่นอนครับโปแลนด์เปิดมาต่อที่ลูกครึ่งควบ2ฮะโดยส่วนใหญ่นะเป็นขาวครับณปัจจุบันฮะก็ยังเป็นลูกครึ่งควบ2ครับแต่ว่าจะไหลไปเกือบ-5ละ จะเป็น-10กับ-5แต่ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ-10ครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วเหมือนว่า คนเชื่อว่าภาษีมอนต้าจะแพ้หลุดลุ่ยคงจะยากหน่อยฮะเพราะฉะนั้นสรุปว่ามอนต้าน่าลงทุนมากกว่าเท่านั้นเองครับในหน้านี้นะ เรามาดูราคาหน้างานกันครับ โปแลนด์ครับเปิดต่อที่ ลูกครึ่งควบ2 -5แล้วครับ อยู่ต่อได้น้ำ-97นะ อยู่รองน้ำ86ครับ ส่วนอีกราคาทางเลือกครับเป็นลูกครึ่งขาวฮะ อยู่ต่อได้83นะส่วนรองได้ลบน้ำ94จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ครับ ป๋าเจมส์คาดว่า ข้อมูลทั้งหมดที่ เมื่อกี้เราวิพากษ์วิจารณ์แล้วได้ดูกันมาเนี่ย ดูแล้วมอนต้าเกมนี้ฮะน่าจะแพ้ไม่ค่อยขาดเท่าไหร่หรอกครับ เพราะว่าที่ผ่านมามอลต้าก็ แพ้ไม่ค่อยขาดนะมีแพ้แค่ฮอลแลนด์ที่ขาดเท่านั้นเองนอกนั้นเจอกับทีมอื่นครับก็แพ้แค่ลูกหนึ่ง แล้วก็ยิงประตูคนอื่นเขาได้ด้วยและที่สำคัญครับโปแลนด์ครับยิงประตูคนอื่นค่อนข้างน้อยฮะก็เลยเชื่อว่าเกมนี้ครับ ยังไงโปแลนด์คงจะยิงไม่ถึงแต้มต่อแน่นอนครับ ก็เลยเชื่อว่าคู่นี้ฮะ อยู่รองไปดีกว่าแล้วน้ำก็ยังเป็นใจให้มาอยู่ฝั่งมอลต้าอีกก็เลยคิดว่าคู่นี้ขอให้ลองไปคู่หนึ่งแล้วกันนะฮะ เอาที่ลูกครึ่งครบ2เลยแล้วกัน แหมถ้า พลาดโดน2ลูกมาก็โดนแค่หูหนึ่ง แต่เชื่อว่าคงจะไม่ถึง2ลูกครับ เพราะฉะนั้นก็เลย น่าจะสรุปลองที่ลูกควบ ลูกครึ่งควบ2แล้วกันประมาณนี้ครับ ใครชอบมอลต้าครับกด3ฮะใครชอบโปแลนด์ครับกด4แล้วก็ป๋าเจมส์ขอฝากผลงาน LINE แอดส่วนตัวของป๋าเจมส์หน่อยนะครับที่ JAM88 ครับ หรืออีกช่องทางครับกดลิงก์กดหมุดในคอมเมนต์มาฮะ ในนั้นครับใคร อยากได้ทีเด็ดป๋าเจมียิงให้ทีเด็ดมากกว่า3คู่หน้าช่องนี้ฮะฟรีๆอยู่แล้วครับถ้าใครไม่ชอบ3คู่ที่ป๋าเจมวิพากษ์วิจารณ์มานี้หรืออยากได้คู่อื่นไม่ตรงใจทักทายป๋าเจมมาได้ที่ LINE แอดนี้ครับเดี๋ยวป๋าเจม วิเคราะห์แล้วส่งข้อมูลกลับไปให้ฮะ บางทีช้าหน่อยอย่าว่ากันนะเพราะว่าเจมก็มีงานของป๋าเจมทำอยู่แล้ว โอเคครับมาดูคู่สุดท้ายกันเลยดีกว่าฮะ คู่สุดท้ายครับมาเจอกันครั้งเดียวเหมือนกันฮอลแลนด์ครับไปเยือนชนะลิทัวเนียมา 3-2 ครับ แล้วก็ มาดูผลงานของฮอลแลนด์ครับ5นัดโดยรวมครับชนะ3เสมอ2และยังไม่แพ้ใครนะฮะ นัดล่าสุดครับไปเยือนฮอลแลนด์ครับเสมอกันมา1-1นะฮะ เปิดบ้านชนะฟินแลนด์ 4-0 ชนะมอลตา 4-0 ครับ ชนะลิทัวเนีย 3-2 และเสมอโปแลนด์ 1-1 ส่วนฟอร์มเกมในบ้านของฮอลแลนด์นั้นต้องถือว่าร้อนแรงครับ10เกมฮะยังไม่เคยแพ้ใครเลยชนะถึง7ครับเสมอ3หลายกาจมากครับปีนี้ ล่าสุดครับชนะฟินแลนด์ 4-0 เสมอโปแลนด์ 1-1 ครับถล่มมอลต้าไป 8-0 ก็ ถือว่าในบ้านตัวเองเชื่อถือได้ครับ และมาดูลิทัวเนียฟอร์มของเขา5นัดครับ แหม ยังไม่เคยชนะใครเลยเสมอ2แพ้3ฮะ โดยผลงานล่าสุดครับเกมกระชับมิตรเสมออิสราเอลไป 0-0 เปิดบ้านแพ้โปแลนด์ 2-0 ครับ ไปเยือนฟินแลนด์แพ้ 2-1 เปิดบ้านแพ้ฮอลแลนด์ 3-2 แล้วก็เปิดบ้านแพ้เสมอมอนต้ามา 1-1 ครับ ก็ ถือว่ามอนต้า ไม่ใช่มอนต้าสิลิทัวเนียยังไม่ค่อยแพ้ใครขาดริ้วเท่าไหร่ ก็วันนี้ต่อค่อนข้างเยอะฮะ ไม่รู้ถึงหรือเปล่าเนาะมาคอยลุ้นคอยเชียร์กันครับลิทัวเนียครับแข่ง7ครับเสมอ3แพ้4ยิง6เสีย11ครับ แล้วก็มีอยู่3แต้มฮะส่วน ฮอลแลนด์ครับแข่ง7ครับชนะ5เสมอ2ยิง23เสีย4ครับมี17แต้ม ถึงลิทัวเนียจะเป็นทีมแจกแต้มแต่ดูนี่นะฮะ คะแนนไอ้ไม่ใช่แค่ลูกที่เขาเสีย <laughs> น้อยกว่าฟินแลนด์กับมอลต้าอีก ยิงเยอะกว่ามอลต้าแต่มอลต้าอยู่ที่2ไอ้ที่4 <laughs> ตลกดีครับคู่นี้ อ่ะเรามาดูน้ำกันดีกว่าครับฮอลแลนด์แน่นอนครับเปิดต่อไปที่3ลูกควบฮะ3ลูกควบส่วนใหญ่จะเป็น3ลูกควบขาวณปัจจุบันครับก็ยังคงเป็น3ลูกควบขาวครับ ก็ยังถือว่าคู่นี้เล่นยากฮะแล้วป๋าเจมส์ก็เล่นยากจริงแต่ว่าที่เอาคู่นี้มาให้เพราะว่าส่วนใหญ่ครับ แม่เอาส่วนใหญ่นะไม่ใช่บางทุกคู่นะ บอลต่อขนาดนี้แทบจะไม่ผ่านเลยบางทีสกอร์สูงก็ไม่ถึงชนะ โอ้ ก็เลยอ่ะลองดูวันนี้ขอลองเดี๋ยวก่อนดิขอราคาหน้างานก่อน ราคาหน้างานครับฮอลแลนด์ครับเปิดมาต่อที่3ลูกควบครับ ขาว อยู่ต่อ 8-2 ฮะ ถ้าอยู่รองจะได้น้ำลบ 97 จากการวิเคราะห์ของป๋าเจมส์ครับป๋าเจมส์คาดว่าลิทัวเนียครับ วันนี้คงจะไม่แพ้ขาดถึง 4 ลูกแน่ๆแหละ เพราะว่าโดนเยอะสุดก็ 2 ลูกเนาะ แล้วฮอลแลนด์ก็คิดว่าแบเบอร์แล้ว นอนตีพุงแล้วแหละ เอาตัวสำรองลงทั้งทีมก็น่าจะยังไม่แพ้ด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาอาจจะต้องการแค่ 1 แต้มเท่านั้นเองครับสำหรับทีมฮอลแลนด์ แต่ลิทัวเนียฮะก็เล่นเพื่อประคองทรงครับ ถึงศักยภาพจะสู้ไม่ได้ แต่ว่าเกมนี้ฮะเป็นเกมสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์แล้วก็คิดว่าลิทัวเนียครับก็คงจะใส่เต็มที่เหมือนกัน แล้วก็เชื่อว่าความมุ่งมั่นอาจจะไม่แพ้เนเธอร์แลนด์ด้วยซ้ำก็เลยคิดว่าหลายๆอย่างพุ่งเป้าไปที่น่าจะลองฮะน้ำก็ยังไม่ไหลน้ำก็เปิดมา แล้วก็ยังคงอยู่ที่คู่นี้ไม่เหมือนคู่อื่นไหลไปเยอะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าคู่นี้เล่นยาก และน่าเอามาให้ดูว่าน่าจะไม่ถึงบอลต่อเท่านั้นเอง ถ้าถึงเจมก็น่าแตกแค่นั้นเองฮะ เดี๋ยวขอแก้ตัวใหม่วันมะรืน เพราะฉะนั้นครับขอให้เน้นๆลองไปที่ลิทัวเนียฮะ ที่ 3 ลูก ควบ 3 ลูกครึ่ง น้ำลบ 97 โหเยอะด้วย เอาน้ำเต็มไปเลยคู่นี้ฮะ คิดเห็นยังไงกันบ้างครับ ชอบเนเธอร์แลนด์ครับกด 5 ส่วนใครชอบลิทัวเนียครับกด 6 ครับ แล้วก็ใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วครับ ถ้าชอบการวิพากษ์วิจารณ์ของป๋าเจมส์แล้วก็ยังไม่ต้องกดให้ก็ได้ครับ ลองย้อนไปดูอาทิตย์ที่แล้ว 10 วันที่ผ่านมาดีกว่า ถือว่าผลงานค่อนข้างดีฮะ มีเข้าอยู่ 3-4 วันติดนะ 3 ตัวตรงเลยก็อาจจะบอลประเทศอาจจะมีพลาดบ้างก็ต้องขออภัยฮะ แล้วก็ถ้าใครฟังคลิปเต็มก็จะมีข้อมูลดีๆ บางจุดอาจจะเป็นจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยคู่คี่อาจจะไม่มีอาจจะเป็น 1 2 คูณ 1 2 x อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีอะไรให้จุดสังเกตบางจุดเล็กๆ ก็ถ้าใครชอบครับช่วย support กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ป๋าเจมส์หน่อยนะครับ ใครที่กดแล้วป๋าเจมส์ฝากขอบพระคุณอย่างสูงเลยฮะ โอเค นั่นก็คือ 3 คู่ 3 ตัวเต็งของวันที่ 17 เดี๋ยวป๋าเจมส์สรุปให้ฟังกันอีกทีครับ สรุปง่ายครับ วันที่ 17ป๋าเจมส์ให้ลองทุกคู่ครับ คู่โมนาโกลองที่ลูกครึ่ง คู่มอลต้าลองที่ลูกครึ่งควบ 2 และคู่ลิทัวเนียให้ลองที่ 3 ลูกควบ 3 ลูกครึ่งฮะ โอเคครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป๋าเจมส์ในการทำคลิปดีๆออกมาแบบนี้มานำเสนอให้ฟังกันทุกวันนะฮะ ส่วนวันที่ 17ป๋าเจมส์ขออวยพรให้ทุกท่านเฮงๆหมานๆกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ